ทำคอนเทนต์1คอนเทนต์ลงทุก channel เลยได้ไหม นี่คือคำถามที่ผมเจอประจำเลยครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลองนึกภาพนะครับว่าเราเล่น Facebook เนี่ยเราก็จะมีบุคลิกหนึ่งนะอย่างผมเนี่ยเวลาเล่น Facebook นี่ก็จะแชร์แต่มีมอะไรเงี้ยหรือว่า IG เนี่ยคนคนเดียวกันเลยนะ แต่รูปก็มักจะลงคนละรูปกับ Facebook นึกออกใช่ไหมฮะรูปใน IG เนี่ยเราต้องสวยที่สุดเท่ที่สุดปังที่สุด หรือถ้าใน TikTok เนี่ยโหอันนี้ยิ่งหลากหลายเข้าไปใหญ่เลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือคนคนเดียวนะครับคำถามสำคัญก็คือเวลาคุณเป็นแบรนด์เนี่ยคุณทำคอนเทนต์เดียวแล้วลงทุก channel ได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่มันไม่เหมาะสมเอามาก ๆ เลย ผมคิดว่าถ้าคุณมีเรื่องราวที่จะเล่านะครับ คุณควรจะทำคอนเทนต์ที่ rely on แพลตฟอร์มนั้น ๆ จะดีกว่า เช่น ถ้าคุณอยู่ใน Facebook คุณอาจจะทำคอนเทนต์ที่เป็นอินโฟกราฟิกยาวๆ อ่านได้ หรืออาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นเรียลไทม์เป็นมีมนะครับ แล้วก็เอาเนื้อหาแบบเดียวกันเนี่ยไปแปลงนะครับให้มันดูสวยงามน่าสนใจมากขึ้นใน IG หรือทำเป็น short clip สนุกสนุกมันๆโชะชะโชะชะหน่อยใน TikTok ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมพูดถึงคอนเทนต์1คอนเทนต์เดียวนะครับคือเนื้อหาเดียวกันแต่แปลง execution ให้มันแตกต่างให้เหมาะสมกับแพลตฟอร์มครับ อันเนี้ยคิดว่าจะทำให้แบรนด์คุณเป็นที่จดจำได้ดีกว่า และคนสนใจคอนเทนต์คุณได้มากกว่าการทำ1ชิ้น แล้วก็กระจายลงไปหมดเลยแบบนั้นครับ